สวัสดีเจ้า เมียด่ายังมาอยู่นะเจ้า ช่วงนี้เนี่ยก็โควิดก็หื้อระวังกั๋นตวยนะเจ้า ต่างคน <laughs> ต่างก็บ่มีสตางค์เนาะ ซ้ำมาโควิดเนี่ยเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เนี่ยไปตางใดก็บ่ได้ ขายลาบก็บ่ได้ เยียะหยังก็บ่ดีสักอย่าง โอ้ย แล้วจะเอาตังค์ตี้ไหนมาเนาะ ใผป้อบ่มีแบบคนใจ๋ดงใจ๋ดีมาตะเพเลยกะนี่ฮะ มาซื้อตี้ซื้อหนก็ตึงจะขายนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ ตี้ในสวน เฮ้ย คนรวยก็รวยอยู่แล้วเนาะ คนลำบากก็ลำบากขนาดเลย แล้วใผจะมาจ้วยได้นี่เจ้า โอ้ย เบื่อมากค่ะ เซ็งเป็ด จะเยียะอะหยังดีบ่าเดี่ยวนี้เนาะ มีก็โรคโควงโควิดเข้ามาในเจียงใหม่เฮาอะ น่าเบื่อขนาดเลย ใผมีหยังแนะนำพ่องอะเจ้า แนะนำได้เน่อ แต่ถ้าอย่างใดแล้วเนี่ย ก็ขอหื้อแบบติดต๋ามยูทูบร้านเมียด่ายังมาอยู่ตวยนะเจ้า อันนี้เป๋นเจ้าของร้านนะเจ้า ใผอยากกิ๋นลาบกิ๋นหยังก็มากิ๋นได้เลยเน่อ หรือว่าจะซื้อกลับบ้านนะเจ้า ช่วงนี้นะ ซ้ำมาเป๋นหน้าโควิดเนาะ เดี๋ยวเราปะกั๋นแหมรอบนึ่งเนาะ ปะกั๋นเรื่อยๆ ในยูทูบเนาะ หวัดดีเจ้า <laughs> จากสาวเจียงใหม่เน่อ